คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่อง integrate integrate มันก็คือส่วนกลับของ diff เริ่มต้น พี่จะมาอธิบายสูตรก่อน มาดูสูตรแรก integrate 0 integrate 0ได้ c c คือค่าคงที่ มาดูสูตรที่2 integrate 1 integrate 1 dx integrate 1ได้ x แล้วก็บวก 4 integrate ค่าคงที่ให้เอาหลัง d เข้าไปคูณ เอา x เข้าไปคูณ 1 ก็ได้ x แล้วก็บวก 4 integrate ทุกสูตรจะมีคำว่าบวก 4 มาดูสูตรที่ 3 ถ้ามันบวกลบกันอยู่ เราสามารถกระจาย integrate เข้าไปได้ ถ้ามันบวกหรือลบกันอยู่นะ เราสามารถกระจาย integrate เข้าไปได้ มาดูสูตร 4 ถ้ามันมีค่าคงที่คูณอยู่ k ก็คือค่าคงที่ ถ้ามันมีค่าคงที่คูณอยู่ เราสามารถดึงค่าคงที่ออกได้ ดึงค่าคงที่ออกนอก integrate ได้ มาดูสูตร 5 integrate 1 du ได้ u บวก 4 integrate 1 integrate ค่าคงที่ให้เอาหลัง d เข้าไปคูณ เอา u เข้าไปคูณ 1 ก็ได้ u แล้วก็บวก 4 มาดูอีกสูตรหนึ่งสูตรที่ 6 ถ้าเราเจอ integrate นะ ตัวแปรยกกำลังตัวเลข แล้ว integrate ทุกสูตรคำว่า u กับ u อ่ะมันต้องมีค่าเท่ากัน ถ้าเราเจอตัวแปรยกกำลังตัวเลข แล้ว u กับ u เท่ากันแล้ว มันจะได้กำลังบวกเพิ่มไป 1 กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้นแล้วก็บวก 4 โดยที่กำลังตรงเนี้ย n ก็คือตัวเลขนะ n เนี่ยมันต้องมีค่าไม่เท่ากับ -1 u คือตัวแปร n คือตัวเลข ปกติ diff อ่ะกำลังมันจะลดลงไป 1 แต่ถ้าเป็น integrate อ่ะกำลังมันจะเพิ่มขึ้นไป 1 และกำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น และอย่าลืมบวก 4 ทีนี้มาดูตัวอย่าง จงหา integrate 5x กำลัง 4 บวก 6x กำลัง 2 ลบ 2x บวก 3 แล้วก็ dx integrate กับ dx เนี่ยมันต้องมาคู่กัน มาดูวิธีทำบรรทัดแรกให้เราลอกก้อนโจทย์ลงมาก่อน แล้วสังเกตในวงเล็บนะ มันบวกลบกันอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 ก้อน ให้เรากระจาย integrate เข้ามาทั้ง 4 ก้อน ถ้ามันบวกลบกันอยู่ เราสามารถกระจาย integrate เข้ามาได้ มาดูนะ มาดูก้อนแรก ถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปร ดึงค่าคงที่ออกนอก integrate ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนแรกให้ดึง 5 ออก แล้วก็ integrate x กำลัง 4 และอย่าลืมใส่ dx กระจาย integrate ก็ต้องกระจาย dx เข้ามาด้วย มาดูก้อน 2 ดึง 6 ออก แล้วก็ integrate x กำลัง 2 ลอกมา แล้วก็อย่าลืมใส่ dx มาดูก้อน 3 ดึงลบ2ออก แล้วก็ integrate x ลอกมา แล้วก็ dx มาดูก้อนที่ 4 บวก integrate แล้วก็ 3 แล้วก็ dx บวก integrate บวกลอกมา integrate กระจายมา 3 ลอกมา แล้วก็ dx 3ทำไมไม่ดึง เหตุผลที่ไม่ดึง 3 ออกนอก integrate เพราะว่า 3 มันไม่มีอะไร มันไม่มี x ก็เลยไม่ดึง ทีนี้มาดู integrate ก้อนแรก มันเข้าสู่ integrate สูตรที่ 6 u กำลัง n du ถ้าเราเจอ x ยกกำลังตัวเลข เอาง่ายๆนะ ถ้าเราเจอ x ยกกำลังตัวเลข มันจะได้ x แล้วกำลังบวกเพิ่มไป 1 กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ถ้าเราเจอ x ยกกำลังตัวเลข มันจะได้กำลังบวกเพิ่มไปอีก 1 4 บวกเพิ่มอีก 1 กลายเป็นกำลัง 5 กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ทุกสูตรจะมีคำว่าบวก c เวลาบวก c นะ ให้ไปบวกตอนท้ายตัวเดียวพอ ไม่ต้องไปบวกทุกตัวนะ c เวลาบวกให้บวกตอนท้ายแค่ตัวเดียว อินทิเกรตให้หมดก่อนทุกตัว แล้วค่อยบวก c ทีหลังตัวเดียว มาดูก้อน2 6ลอกมา integrate x กำลัง2ได้กำลังบวกเพิ่มไปอีก1ก็กลายเป็นกำลัง3 3ก็ต้องส่วน3นะกำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น มาดูก้อน3ลบ2ลอกมา x ตรงเนี้ยมันยกกำลัง1อยู่แต่เขาไม่เขียนเลข1มันซ่อนเลข1อยู่เพราะฉะนั้น กำลังอ่ะ มันจะบวกเพิ่มอีก1เป็นกำลัง2 2ก็ต้องส่วน2กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น มาดูก้อนที่4ปกติ diff 3ได้เท่าไหร่ได้0นะ diff ค่าคงที่ได้0แต่ถ้าเป็น integrate ค่าคงที่ ได้เท่าไหร่ integrate ค่าคงที่ integrate ค่าคงที่ ให้เราเอาหลัง d เข้าไปคูณแบบนี้ integrate ตัวเลขให้เราเอาหลัง d เข้าไปคูณเพราะฉะนั้น เอา x เข้าไปคูณ3ก็ได้ 3x เอา x เข้าไปคูณ3ก็ได้ 3x integrate เสร็จแล้ว ค่อยบวกอะไรที่หลัง บวก c ทีหลัง integrate ให้เสร็จทุกตัวก่อนแล้วค่อยบวก c ทีหลังตัวเดียวพอ อันนี้คือตอบ บรรทัดต่อไปเราจะจัดรูป เลขตัดได้ตัด5ตัด5หาย เหลือ x กำลัง5 3ไปตัด6 3 2 3 2 6 x กำลัง3ลอกมา2ตัด2หายเหลือลบ x กำลัง2ที่เหลือลอกมา แล้วก็ตอบ โอเคนะข้อแรกง่ายๆก่อนข้อแรก